Six Pack ยังไม่คงที่แต่ความรักที่มีอ่ะแม่คงทน รวมห้าท่า ปั้น Six Pack ด้วยเก้าอี้แม่หกสิบแล้ว แม่ firm ได้ใครก็ firm ได้จ้า ท่าแรกยืนข้างเก้าอี้แล้วเอื้อมมือไปแตะเก้าอี้ แต่ถ้าที่บ้านไม่มีเก้าอี้มานั่งในใจพี่ก็ได้นะจ๊ะ ท่าต่อไป plank บนเก้าอี้แล้วแทงเข่าไขว้เข้าด้านในทำไปข้างละสิบครั้งสามเซตค่ะ ท่าต่อไป plank เหมือนเดิมแต่แทงเข่าเฉียงออกด้านนอก ข้างละสิบครั้งสามเซตเหมือนเดิมจ้า ท่าต่อไปยังคง plank รอบนี้ไม่แทงเข่าแล้วแต่พลิกตัวซ้ายขวาแทนนะคะทุกคน และท่าสุดท้ายนั่งเก้าอี้แล้วทำตามแม่เลยค่ะอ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 ย่าลืมนะคะเก้าอี้เขาเรียกว่า chair แต่ถ้ายังไม่มีใครมานั่งในใจแกให้เรียกแล้วนะ ใครมีมุกเด็ดๆเกี่ยวกับเก้าอี้คอมเมนต์มาบอกแม่บ้างนะ